โอ้โห พี่น้อง โอ้ บักหลายๆ โอ้ นี่ บ่อนนี้เนาะ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห โอ้ย พี่น้อง เห็ด โอ้ย เห็ดปวกนี่ ปาโถ ปาโถ ดิ โอ้โห ฝนแบบนี้กันเลยนะ ผู้ใดที่เคยขุดเห็ดปวกคือนุ่นเนาะ มาจวดแบบนี้เป็นคนหมานแม่นบ่ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะกะบ่ได้อยู่สวนเนาะพี่น้อง กะได้ออกมาซอกอยู่หากินทางนาเฮาพี้แหละพี่น้อง เพราะว่าอยู่สวนหลายมื้อแล้ว ก็เลยแบบว่าให้อีแม่ขึ้นเมือเฝ้าสวนเนาะ มื้อนี้นุ่นก็เลยสิได้มาเบิ่งงัวเบิ่งอันหยังอยู่สวนพี้แหละ แล้วกะโลดมาซอกอยู่หากินเนาะพี่น้อง ซึ่งฝนกะตกหลายมื้อเติบเนาะ อยู่บ้านนุ่นนี่กะเกือบว่า 4 มื้อ 5 มื้อเนาะพี่น้อง ก็ไฟดับแด่ กะคลิปก็บ่ได้อัพลงคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ แล้วกะแบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตแม่นหยังกะบ่ได้เนาะ แล้วกะไฟฟ้าดับคือนุ่นเว้าหั่นแหละ แล้วบัดนี้มื้อนี้กะว่าสิพาพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัว โลดไปซอกเห็ดเนาะอยู่ป่า เพราะว่าฝนตกหลายมื้อ เห็ดมันน่าจะออก นุ่นคิดว่าได๋ เพราะว่ากะเห็นอันเขาเจ้าไปซอกอยู่เนาะ แต่ว่าได้บ่ได้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามื้อนี้นุ่นก็ว่าสิลงมือพาพี่น้องเนาะ ลองไปซอกอยู่แถวป่า อยู่อันนานี่เนาะ อยู่เทิงนาหั่นน่ะ ว่าสิมีบ่น้อเนาะ สิเป็นแนวใดก็ไปติดตามนำกันเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศในนาเนาะ เพราะว่ายามฝนตกแบบนี้งามงาม อากาศนี่คือดี แล้วก็แบบต้นไม้ใบหญ้านี่เขียวเขียวเนาะพี่น้อง สิเป็นแนวใดไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปต่อกันเลย เพราะว่าย่างมากะเคิ่งทางแล้ว สิมาฮอดห้วยน้ำแล้ว นี่ มาเบิ่งน้ำของเฮาว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดเนาะ ว่าหลายมื้อแล้วเฮาบ่มา โอ้ย ลืมอันให้เบิ่งอุปกรณ์ของเฮาเนาะพี่น้อง นี่จะมีเสียม เอ๊ะ เสียมนี่จะเสียมแบบน้อยๆแบบนี้นะ แล้วก็เอาแหวกมานำเนาะ นี่ คือมื้อนี้กะเป้แต่น้ำมาเนาะ น้ำหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอันยามเฮามากะแบบเฮามาตักกินแนวนี้มันกะบ่ค่อยปานใดเนาะ เฮาก็ต้องได้เอาน้ำส้มอยู่เฮือนมา เป้มาหน่อยหนึ่ง เพื่อแบบว่าเฮาย่างขึ้นดอยเลาะตามป่าสิอยากกินน้ำเนาะ ก็เลยแบบ นี่อุปกรณ์ของเฮาพี่น้อง บ่แม่นง่ายเนาะ มื้อนี้แบบเป้กะยังกะแยเนาะ ไปเลาะซอกนู่นมา นี่ โอ้ย น้ำเริ่มใหญ่แล้วเด้นี่ นี่พี่น้อง ฝนตกเนาะ 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้ว เริ่มใหญ่แล้ว ป้า ห้วยอยู่อันนานี่แบบหมากหินหลาย คือพี่น้องว่าน้ำจึงเย็นดีเนาะ นี่ โอ้ย แดดเริ่มออกแล้ว อุ๊ แม่งแล้วเข้าเกิบนี่ โอ้ย โอ้ย มาฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย สวนกล้วย บ่แม่นสวนกล้วยแล้วเดี๋ยวนี้ พังหมด ว่าเฮาปล่อยงัวแล้วมันพังแบบนี้เลย นี่นะพี่น้อง มาฮอดเถียงนาแล้ว ว่างัวก็อยู่แถวนี้ โอ้ นี่ไง งัวของเฮา บ่ได้ไปไสเทื่อ นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อนอันอีพ่อเฮ็ดเฮือนงัวใหม่ๆนะพี่น้อง งัวก็มาพักอยู่นี่ นี่ ยังเหลือสามโตเนาะ ก็บ่ใหญ่ บ่ใหญ่หลายพี่น้อง เพราะว่าอันอีพ่อเพิ่นมาตั้งเองได้นี่ <laughs> เพิ่นตั้งได้ เพิ่นจ่มแล้ว เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาซอยนะ บ่มีลูกเขยมาซอยเนาะ ตั้งเองนี่ ขุดอีกได้ อันนี้ก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันตัวเก่าที่เฮาเฮ็ดปีกายหั้นนะ ฮำฝนมาเฮ็ดให้งัวเนาะ เพราะว่าฝนตกเกือบว่า 2 อาทิตย์เนาะ แล้วบัดนี้ก็เลยอันเฮ็ดให้งัวบ่มีบ่อนพักอาศัย เฮาก็เลยมาเฮ็ดอันจำเป็น แต่ว่าปีนี้อีพ่อมาเฮ็ดเอง เพราะว่าย้านงัวสิอันตากฝนคือปีกายเนาะ ปีกายหั้นฝนตกหนักพอสมควร แล้วก็ปีนี้ก็เลยมาเฮ็ดไวเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องลองย่างไปเลาะซอกเห็ดแถวเทิงพู้นแหละพี่น้อง เทิงภูพู้นแหละเนาะ เลาะๆแถวนั้น โอ้ย หายใจบ่เต็มอิ่ม เมื่อย เมื่อย เพราะว่าย่างไว ย่างไว คันว่ามาไวแล้วก็เฮาบ่ไปเลาะซอก ย้านคนอื่นเลาะซอกก่อนหั้นนะ แล้วคันจวบคนอื่นซอกแล้ว เขาขุดแล้ว เฮาก็บ่กล้าไปขุดแล้วเด้ เฮาต้องไปก่อนหั้นนะเนาะพี่น้อง สมมุติว่าจวบเห็ดบ่ เห็ดอันนี้อันนั้น เฮาต้องไปเลาะซอก ไป นี่พี่น้อง ฝนตกมาเนาะ หญ้าเขียวพุ้น เบิ่งทางพุ้นเนาะ แบบอากาศดีสุดๆเลยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ อยู่ภูผาป่าไม้คือเขียวขจีเนาะ รวมทั้งหญ้าอยู่สวนเฮานี่ เบิ่งแหม สังเกตจากมุมไกลๆเนาะ ไปทางพุ้นป้าเนาะ เขียวดีขนาดเลย ไป ย่างขึ้นภูเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดก็แบบว่าให้นุ่นนั่นน่ะ เวลาที่ออกไปภูไปผานะ ให้ใส่อันรองเท้า <laughs> เรียกก็รองเท้าบูท บูท อันมีหยังก็ อันเฮาสิว่าภาษาลาวก็คือเกิบอัน เกิบโบกเนาะ ก็คือบ่เคยหั้นน่ะ ใส่แล้วมันหนัก <laughs> มันหนัก เฮาบ่เคย เฮาเคยใส่แบบนี้ก็เลยแบบใส่แบบนี้ซะ อีเลาะซอกแถวนี้เบิ่งเนาะ ว่าอยู่ติดกับสวนเขาแถวนี้หั้นนะ เพราะว่าอีพ่อถางใหม่หั้นนะ เพิ่นจูดใหม่ๆ ย้านสิมีเห็ดมีหยังเนาะ เฮาก็เลยสิมาเบิ่งแถวนี้ก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อย แต่อากาศเย็นดี โอ้ย เกิดเป็นสาวดอยเนาะพี่น้อง มื้อใดก็ขึ้นภูขึ้นดอยเนาะ ซอกอยู่หากินก็ขึ้นภูขึ้นดอยเนาะ ขนาดเฮือนก็อยู่บนดอย <laughs> ผู้ใดเนาะสิมามักคนคือเฮาเนาะ เฮ้ย เมื่อย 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 กินน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ ย่างมานี่ก็แบบเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วเด้นี่ ตั้งแต่เฮือนพุ้นน่ะ ย่ำเย็นแต่เฮือนมา สิเย็นหลาย เป้พัดหนักเด้ ย่างไกล เย็นน้อยย้านบ่พอกิน เบิ่งแม่ <laughs> เนาะ คันว่าบ่พอกินแล้วตักน้ำห้วยกินเอา ไปต่อ เฮ้ยเนาะพี่น้อง สิจวบบ่น้อเห็ด เพราะว่าอันคนอื่นหั้นน่ะ เขาเจ้าก็ไปซอกช่วงนี้หั้นแหละ เพราะว่าคันเห็นฝนตกแบบนี้นะ ผู้ใดก็เที่ยวไปซอก มีเห็ดมีหยังหั้นนะเนาะ โอ้ เลาะเบิ่งก่อน โอ้ อันนี้ก็แม่น โอ้ โอ้ย พี่น้อง เห็ด โอ้ย ปวกนี่ โอ้ย อันนี้ยังอยู่ในดินนี่พี่น้องเด้ เฮาบ่เห็นได้แบบนี้เด้ เนาะ เด้ แบบนี้เลย โอ้ นี่ โอ้ นี่แม่นแต่ภูใหญ่ๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ 10 เลย ว้าย พี่น้อง ปาโถ ปาโถ เด้ โอ้โห ฝนตกบ่น่าเชื่อเลยว่าฝนตกสองสามมื้อสิมีเห็ดออกปานนี้ แต่ว่าอันเฮาสิขุดอยู่บ่อนนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาสิ แล้วก็เฮาก็สิไปเลาะซอกแถวเทิงต่อเนาะว่ามีบ่มี โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ได้ตัดตอง มันยังปกอยู่นี่เทื่อ เพราะว่าย้านมันตกหั้นนะ โอ้ แหวกเบิ่งเด้ อันนี้แม่นแหวกไปขุดเห็ดเด้อ บ่แม่นแหวกไปขุดหน่อ ความหนักเนาะ โอ้ หนัก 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 ฮ้อนแด่พี่น้องเอ้ย มาก็แบบลืมเอาหมวกมานะ นุ่นนั้นไว้ไปตัดตองก่อน ก็สิมาขุดหั้นนะ ตัดตองปกทางลุ่มนี่นะ เดี๋ยวย้านมันตก นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ตัดตองห่อบ่ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ย้านสิเจอหลาย <laughs> เอ้ยนะพี่น้องเด้ ภูบักใหญ่ๆ โอ้โห บ่นึกเลย บ่อนอีพ่อถางใหม่นี่สิมีเนาะ อีพ่อก็มาถางใหม่นี่ โอ้ย น้องเอ้ย ขุดไปยิ้มไป นี่ภูบักใหญ่เด้ เด้ โอ้ เนาะ เขาว่าบ่ดีปะเด้ บ่ดีปะบ่อนอันเห็ดมักออกแบบนี้ ย้านปีหน้ามันสิบ่ออกอีกหั้นนะ เฮาต้องได้ปะอยู่เทิงก็ได้ คันว่าอยากอันนั้นเนาะ โอ้ ภูใดก็ตก โอ้ อยู่ในดินก็ยังมีนี่พี่น้อง เด้ ฝนตกหลายมื้อเนาะ เฮ็ดให้เห็ดออกแบบนี้ ปอกเห็ดปวก ป๊าดโท้เนาะพี่น้อง ภูใดก็บักใหญ่ หากันจุดเริ่มต้นได้จวบแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจได้มาเนาะ คันว่าบ่มาก็คือแบบ มันก็สิเน่าอยู่นี่ คันว่าบ่เน่าก็คนอื่นก็มาขุดเนาะ เพราะว่าผู้อื่นก็มาซอกอยู่หากิน โอ้ นี่เนาะ เฮาจะเอาแต่อันใหญ่มาโชว์กัน โอ้ <laughs> ส่ำนี้ก็แบบหกอัน หกภูนี่ก็ตำแจ่วได้แล้วนี่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะพี่น้อง ใส่ตองแบบนี้เลย อันนี้นะ คันว่าเฮาแบบเว้าภาษาบ้านเฮาก็คือแบบหกดอกเนาะ เห็ดนี่เขาเอิ้นเป็นดอกเนาะ คักอยู่เนาะ โอ้ ป้า มืองัดนี่ ป๊าดโท้พี่น้องเอ้ย ขุดเด้ตื่นเต้นไปเด้ เสียมอยากน้อยเกินไป โอ้โห โท้ ดิ <laughs> โอ้ย ขุดไปยิ้มไปเด้ พี่น้องมาเบิ่งอันบ่อนอันมันฮากมันออกจั่งซี้นะ มันมีฮากมันได้เห็ดก็เด้ โอ้โห แบบนี้เลยนะ เด้ โอ้ย ดีใจ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ บ่อนเดียวขุดนี่ก็สิพอกินแล้วนี่ งาม เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเลาะตามนี่เนาะ มาเบิ่งตามนี่ว่ามีบ่น้อเนาะ ไป โอ้ นี่ โอ้ ตามนี่ก็แม่นนี่พี่น้อง ว้าว เด้ โอ้ ดิ นี่ โอ้โห โอ้ นี่ นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ โอ้ สองดอกเนาะ ใหญ่ เดี๋ยวเฮาจะมาขุดอันนี้ก่อนก็ได้ โอ้ แถวใกล้เคียงก็ว่าบ่เห็นแล้วบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง มาขุดตัวใหญ่ๆ นี่ก่อน มา ไวๆๆๆ โอ้ย เนาะ โชคดีแท้เด้เนาะ เด้ ว้าโธ่ ว้าว ผมนี่กะเนาะ ผมนี่ โอ้โห ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ตามนี้บ่มีหวา มันอยู่ในดินเด้นี่ ว้าเนาะ ภาษานุ่นว่า ติปะนึม ติปะนึม อันนี้นะ ติปะนึม บ่แม่นก้อนนึมได๋ <laughs> ติปะนึม แปลว่าเห็ดปวกเนาะพี่น้อง เอ๊ บางอันก็หักไปแล้ว โอ้ บ้านเจ้ามีบ่ <laughs> โอ้ ดอกใหญ่ เขาว่า เวลาเฮาขุดเห็ดปวกแบบนี้หั้นนะพี่น้อง บ่ดีขุดแล้วก็ไปวางปะไว้บ่อนที่แบบว่าเฮาขุดหั้นนะ เพราะว่าปีหน้ามันสิบ่ออก เขาถือแบบนั้น คนอยู่บ้านนุ่นเนาะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าอยู่บ่อนอื่นคือกันบ่นะ โอ้ <laughs> ดอกบักใหญ่พี่น้อง โอ้ อันนี้ร่อนแล้ว มันมีปวกอยู่พื้นได๋ คันว่าเฮาบ่ไปมาขุดไว้นี่ มันจะกินเองได๋นี่ บางอันนี่ก็ถืกปวกกินแล้วอยู่พื้น โอ้ย โห มีแต่อันใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้โห หักแล้ว ว้าย ผมนี่ <laughs> ผมปกหน้าปกตาพี่น้อง ฮ้อนแท้ โอ้ย มาเลาะซอกตามนี้ก่อน มา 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 จั่งสิมีบ่น้อ โอ้ย เฮาบ่เห็นหยัง โอ้ย นี่ น้องเห็นภูหนึ่งดิ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเด้ อยู่คนเดียวเนี่ย โสดเนาะ นี่ โสด อยู่คนเดียว เอ้า มันก็อยู่กระแจกกระจายพี่น้อง ปกติเห็ดปวกมันจะออกแต่บ่อนจุดเดียว จุ่มเดียวใหญ่ๆ เนาะ แต่นี่ออกกระแจกกระจาย หรือว่ามันจะไม่ใช่เห็ดปวก โอ้ ผม ผม โอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้อง นี่ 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 เด้ นี่ยังบักใหญ่ เด้ บานแล้วนี่ โอ้ นี่ โอ้โห แต่แซ่บสุด หอม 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 ซอกตามนี้เบิ่งเนาะ โอ้ย เอ้ย หยังแล้วเนาะ โอ้ พี่น้องนี่ โอ้โห ใหญ่อยู่เด้อ เห็ดปวกออกกระแจกกระจายพี่น้อง ฝนตกหน่อยหนึ่ง โอ้ย มาละ นี่ โอ้ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ดูเบิ่งตามนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่น้อ โอ้ พี่น้อง เด้ ตามนี่เด้ อันนี้ก็แม่น นี่แม่น นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเด้ กว้างนี่ก็แม่น โอ้ นี่ นี่ก็แม่น โอ้ พี่น้องมาเด้อ เด้อ ขุดเห็ดนำกัน ปวกเนาะ มาแล้ว โอ้ นี่ดอกบ่ใหญ่หลาย โอ้โห อันใดก็แบบมีปวกกินแล้วนะพี่น้องเด้ ปวกกินหางมันละ แบบนี้ โอ้ อันใดก็ปวกกินแล้วเด้ โอ้ อันนี้บ่เป็นเอาแล้วเด้ ปวกกินหมดแล้ว อยู่ในก็กินหมดเด้ ยังเหลือแต่ซากแบบนี้ ไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ใหญ่อยู่เด้อ แต่ว่ามันอยากบานแล้วเด้เนาะพี่น้อง เฮาบ่มาจวบมื้อนี้ก็คืออีกประมาณ 2 มื้อเนี่ยมันเน่าเบิดแล้ว ฝนตกแบบนี้นะ เด้ โห นี่ใหญ่อยู่เด้อ เลาะเรื่อยๆ เนาะ ซอกตามนี้ โห อันใดก็ใหญ่ๆ แต่ว่ามันอยากกายอายุมันหน่อยนึงแล้วได้นี่ มันเริ่มแตกสลายแล้ว โอ้ นี่ ว้า อยู่ในแบบนี้ โอ้ บ่ได้แล้ว ปวกกินแล้ว นี่ โอ้ พี่น้อง นี่ ภูบักใหญ่ โอ้ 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 นี่ดอกเด้ อันนี้มันยังอยู่ในดิน โอ้ย ทางนี้ก็แม่น เสียมนี่ก็สั้นโพด เสียมเนาะ เด้ โอ้ เต็มขี้ดิน บ่ได้แล้ว แนวนี้ปวกกินหมดแล้ว เอ๊ะ ปวกก็มักกินเนาะ เด้ เป็นแบบนี้เลย เห็นแต่แม่ปวกอยู่ในนั้น ป๊าดโธ่ เลิกอยู่เด้อ เฮาได้สับได้ เฮาขุดนี่ โอ้ บ่สั้นแบบ ดิ ทั้งใหญ่ ทั้งยาว ทั้งขาว ทั้งสูงดิ โอ้โหเนาะ ใหญ่ โอ้ย สิได้พอกินแล้วเด้พี่น้อง เด้ อยู่ในแบบนี้ก็มีเด้ โอ้ อยู่ในนี่แบบมีดรูน มีดรูนก็คือปวกเนาะ แม่มันท่ากินอยู่เด้ แต่มันกินอยู่ลุ่มแล้วเด้ เด้ ว่าใหญ่เลยเนาะ โอ้ โอ้ย พี่น้อง นี่เด้ ตึบแบบนี้ โอ้ <laughs> ใหญ่ๆ เนาะ โอ้โห เนาะ มีอยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ในพุ้นน่ะ นี่ ดรูยมาแล้ว ปวกกินหมดเลยอยู่ในนี่ โอ้ยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือเฮาก็ขุดมาระยะหนึ่งก็ได้หลายเติบเนาะ ตามที่นุ่นว่าได้ <laughs> หลายเติบนี่ เพราะว่าปกติเฮามาซอกเป็นมื้อนี่บ่ได้เด้ เห็ดแบบนี้ อันนี้คืออันบ่อนอีพ่อถางใหม่ๆ แล้วก็เพิ่นจูดเนาะ แล้วนุ่นก็คิดว่า โอ้ มันน่าจะมีเห็ดมีหยัง ก็ลองไปซอกเบิ่งเนาะ เพราะว่าปีกายนี่เฮาก็เคยไปซอกบ่อนที่อันเขาถางใหม่ๆ แล้วเขาจูดแบบนี้มันมักออกเห็ดออกหยังหั้นนะ นุ่นก็เลยแบบมา ก็มาเห็นเนาะ มาระยะหนึ่งย่างมาย่างมาก็บ่คิดว่าสิมี แต่ว่ามันก็มีกระแจกกระจายเนาะ ห่างกันมายุมายะ แต่ว่าก็ดีใจเนาะ คุ้มเด้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่แม่นว่าเฮาตั้งใจว่าสิมาขุดเห็ดเนาะ เฮาตั้งใจว่ามาเบิ่งงัวโลด มาซอกอยู่หากินเลยหั้นนะ ได้ส่ำนี้ก็แบบ โอ้โห พี่น้อง ได้หลายเด้ โอ้ เนาะ เห็ดก็แม่นแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ แต่ว่าคันว่าเฮาบ่มาขุดมื้อนี้นี่ เริ่มมีแมงมีหยังกินแล้วได้นี่ เด้ แมงไม้ก็มักกินเห็ดเนาะ โอ้ ดิ บักหลายๆ เนาะพี่น้อง ผู้ใดได้เคยไปซอกเห็ดคือนุ่นแบบนี้ นี่คือเห็ดปวก <laughs> โอ้ ได้หลายสุด นี่ ได้แล้วได้สองคาบ นี่เฮาสิกินนี่ แกงกินเนาะ แกงหรือเอาไปตำแจ่วก็แซ่บแซ่บนะ เห็ดปวกเนี่ย ว้าโธ่เนาะ ก่อนสิได้กินเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยมีเทื่อเดียวได้พี่น้อง เห็ดปวกบ่ได้ออกหลายเทื่อได้ คันมันออกแบบนี้แล้ว ปีหน้าคันมันยังออกนี่แสดงว่าแม่นเฮามาขุดแล้วก็เฮาขุดบ่ได้เอาไปวางบ่อนที่เฮาขุดหั้นนะ มันจะออกอีกปีหน้า ตามความเชื่อถือของคนอยู่ในหมู่บ้านนุ่นเนาะ แต่ว่าคันว่าเฮาขุดแล้วเฮาไปวางไว้บ่อนเฮาขุดอีกหั้นนะ ก่อนสิเก็บเอามาใส่ถุงหั้นนะ แล้วมันสิบ่ออกเลยหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบขุดแล้วก็ใส่แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็แม่นกะแย่เนาะ ภาษาของจูนุ่นก็คือแบบ โอ้โห พี่น้อง ดีใจสุดๆ เลย ได้แบบหลายเนาะ มื้อนี้ก็ นี่ โอ้ แบบนี้กันเลยนะ ผู้ใดที่เคยขุดเห็ดปวกคือนุ่นเนาะ มาจวบแบบนี้เป็นคนหมานแม่นบ่ มื้อนี้กะนุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาซอกอยู่หากินอยู่นาของเฮาเนาะ ว่าอยู่นานี่มีหยังกินบ่ คือว่าบ่เห็นมานาดนนี่ มาเบิ่งกะสภาพเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ นี่กะได้แนวอยู่แนวกินแล้วกะสิได้กลับเมือเบิ่งงัวเนาะ กะสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไปเบิ่งงัวก่อน